สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์ Morning Fun ของโรงเรียนเราบ้านห้วยกะปินะคะ ของอนุบาลของพวกเรา วันจันทร์เราเจอกันทำอะไรคะ เบรนยิมบริหารสมองท่าที่หนึ่งเด็กๆจำได้ไหมคะ เพลงอะไร กรรไกรไข่ผ้าไหมใช่แล้วค่ะ เด็กๆชวนแม่แล้วเรามาทำด้วยกันนะคะ เตรียมพร้อมยังเอ่ย สามสี่ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรร่อนค่ะกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรเก่งมากค่ะเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆทบทวนด้วยนะคะเบนยิมอยากกินไข่พะโล้ มันมีท่าอะไรบ้างคะกำมือซ้ายแล้วก็แบมือขวานะคะแล้วเด็กๆก็ทำไปพร้อมๆกัน เริ่มค่ะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพบะหมี่ กุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบดชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะอีกครั้งค่ะอยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพบะหมี่โป๊ะกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบดชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะเก่งมากค่ะเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ